ข้อที่สิบเจ็ดนะคะบอกว่าจากข้อมูลต่อไปนี้กอไก่โลหะ A สามารถป้องกันการผุกร่อนให้โลหะ B ได้ด้วยวิธีแคโทดิก ขอไข่ภาชนะที่ทำจากโลหะ B สามารถใช้บรรจุสารละลายไอออนของ C ได้ คอควายโลหะ A สามารถแทนที่ไฮโดรเจนอะตอมในสารละลายกรดได้ก๊าซไฮโดรเจนในขณะที่โลหะ C ไม่เกิดปฏิกิริยา จงเรียงลำดับความสามารถในการออกซิไดซ์ของธาตุ A B C ข้อหนึ่ง B ไอออนมากกว่า C ไอออนมากกว่า A ไอออน ข้อสอง A ไอออนมากกว่า C ไอออนมากกว่า B ไอออน ข้อสาม B มากกว่า C มากกว่า A ข้อสี่ A มากกว่า C มากกว่า B อ่ะ คราวนี้จากข้อนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะตัดข้อ เขาให้ เรียงลำดับความสามารถในการออกซิไดซ์ ความสามารถในการออกซิไดซ์เนี่ยก็คือความสามารถ ในการ รับอิเล็กตรอน ดังนั้น สามกับสี่เนี่ยเราตัดทิ้งได้เลย เพราะว่า B C A เฉยๆ ที่ไม่มีไอออนนะคะ มันไม่สามารถที่จะรับอิเล็กตรอนได้ถูกปะ มันต้องมีไอออนบวกทำให้มันสามารถรับอิเล็กตรอนที่เป็นลบ แล้วก็กลายเป็นกลางได้ ดังนั้น สามกับสี่เนี่ยเราตัดทิ้งได้เลย เสร็จปุ๊บ มาดูข้อกอไก่ค่ะ ข้อกอไก่บอกว่า โลหะ A สามารถป้องกันการผุกร่อนให้โลหะ B ได้ด้วยวิธีแคโทดิก
ค่า z
การผุกร่อนนะคะ มันจะเกิดขึ้นเมื่อมีการให้อิเล็กตรอนถูกปะ
และ z เท่ากับ หนึ่งส่วน b บวก ci บวก
ถ้าโลหะ A สามารถป้องกันการผุกร่อนให้โลหะ B ได้ อ่ะมาดู
เมื่อ A B C X และ Y เป็นจำนวนจริงแล้ว จะหาค่าของ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ ข้อหนึ่ง a กำลังสองบวก b กำลังสอง คูณ a กำลังสองบวก
ถ้า A ป้องกันการผุกร่อนให้ B ได้ แสดงว่า
ด้วยสี่ a กำลัง
A เนี่ย
บวก วงเล็บเปิด b บวก c
สามารถ จ่ายอิเล็กตรอน
a กำลังสองบวก b กำลังสองทั้งหมดคูณด้วย
ได้ดีกว่า B ถูกปะคะ
หก
ดังนั้นพอเกิดการทำปฏิกิริยาขึ้น
ด้วย
A ก็จะจ่ายให้ก่อน จ่ายให้ก่อน
b กำลังสอง
ถ้า A จ่ายอิเล็กตรอนได้ดีกว่า B แปลว่า B รับอิเล็กตรอน
a กำลังสอง สองทั้งหมด
ได้
b กำลังสอง
ดี
กำลังสอง
กว่า A
หาร สี่ a กำลัง
ดังนั้นถ้าเขาให้เรียงลำดับความสามารถในการออกซิไดซ์ก็คือความสามารถในการรับอิเล็กตรอน แปลว่า
ข้อสี่ a ลบ a กำลังสองลบ
B เนี่ย
b กำลังสอง
จะมากกว่า A ถูกปะ
ทั้งหมดคูณด้วย
การออกซิไดซ์
a กำลังสองลบ b กำลังสอง หาร สี่ a กำลังสองลบ b ลบ
ออกซิไดซ์ของ B จะดีกว่า A เสร็จปุ๊บ อันนี้คือจากข้อหนึ่งนะคะ จะได้ว่า B มากกว่า A ละ แล้วก็ข้อสองขอไข่บอกว่า ภาชนะที่ทำจากโลหะ B สามารถใช้บรรจุสารละลายไอออนของ C ได้ อ่ะ คราวนี้ถ้าภาชนะที่บรรจุด้วยโลหะของ B สามารถ บรรจุสารละลายไอออนของ C ได้เนี่ย แปลว่า
ถ้าเราสังเกตดีๆ เราก็จะรู้ว่า
B รับอิเล็กตรอน
กับ H บวก
ได้ดีกว่า C
แรก
ดังนั้น
เท่ากับ สี่กำลังสอง
C จึง
อันนี้
แย่งอิเล็กตรอน
ขนาด
จาก B
ตัวซ้อน
ไม่ได้
จะเป็นดินยกกำลังส่วน
<coughs>
ยกกำลังสองส่วนด้วยกฎ
B ก็จะไม่ผุกร่อน
เพราะฉะนั้นข้อนี้ ถ้าจะหาง่ายคือหา
แปลว่าอะไรคะ แปลว่าในที่นี้ก็คือ B จะมีการออกซิไดซ์ได้ดีกว่า C ถูกปะอ่ะแล้วก็ได้อันนี้ด้วยว่า B ได้มากกว่า C คือปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราไม่สามารถเอา ภาชนะที่ทำจากโลหะใดๆไปใส่บรรจุสาหร่ายอีกอันนึงได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าบางบางสาหร่ายบางอย่างพอเราใส่ลงไปในถ้วยในชามของเราแล้วเนี่ยมันทำให้ถ้วยชามของเราเนี่ยสึกกร่อนออกมา ในกรณีที่เราสามารถเอาภาชนะที่ทำจากโลหะ B ไปใส่สารละลายของไอออน C ได้เนี่ยแปลว่าไอออน C ไม่สามารถที่จะไป C ไม่สามารถไปแย่งอิเล็กตรอนจาก B ได้ เพราะว่า B เนี่ยรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า C B ก็เลยไม่ผุกร่อนนะคะ ก็เลยได้ว่าการออกซิไดซ์ของ B ก็ดีกว่า C แปลว่าเราได้ว่า B ดีกว่า A ดีกว่า C ใช่ปะดังนั้นเราสามารถตอบได้เลยว่าคือข้อหนึ่งเพราะว่า ข้อสองเขาบอกว่า A C ดีกว่า B ใช่ไหม แต่เพื่อความรู้เรามาดูข้อคอควายอีกข้อหนึ่ง ข้อคอควายบอกว่าโลหะ A สามารถแทนที่ไฮโดรเจนอะตอมในสารละลายกรดได้ ก๊าซออกซิเจนในขณะที่โลหะ C ไม่เกิดปฏิกิริยาอ่ะ คราวนี้มาดูในสารละลายกรด มันจะเป็น H บวกอย่างนี้ถูกปะสมมติเรามี A มี H บวก มี C ถูกปะคะ ปรากฏว่าเขาบอกว่า A เนี่ยแทนที่ไฮโดรเจนอะตอม ได้ก๊าซไฮโดรเจน ก็คือ H บวกกลายเป็นไฮโดรเจนได้แปลว่า H บวกมัน รับอิเล็กตรอนถูกปะ แปลว่า A อ่ะ ทำให้เกิด H บวกได้ จากโจทย์ข้อนี้บอกว่า ได้ก๊าซไฮโดรเจน ถ้า A ทำให้เกิด H บวกได้แปลว่า A ทำให้เกิดตัวนี้ด้วยได้ แปลว่า A เนี่ย ให้อิเล็กตรอน กับ H บวกถูกป่ะคะ มันเลยกลายไปเป็น อย่างนี้ แปลว่า H บวก รับ อิเล็กตรอน ได้ดีกว่า A
ที่จะใช้ครับ
ในขณะเดียวกันเขาบอกว่าถ้าเป็น C อ่ะไม่เกิดปฏิกิริยาแสดงว่า
เมื่อเราใส่เข้าไปนะครับ
อ่ะในขณะเดียวกัน
ก็จะได้ขนาด
C จะไม่ทำให้เกิดอันนี้ แปลว่า
แต่การทำข้อนี้เราก็ต้องรู้คุณสมบัติของการ
C ไอออนเนี่ย
ว่า
รับอิเล็กตรอน
สามารถกระจาย B ไปยัง
ได้ดีกว่า
ได้
H บวกจริงป่ะ
ด้านบนนะครับ
ถ้า C รับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า H บวก C ก็จะไม่ให้อิเล็กตรอนกับ H บวก H บวกเลยไม่กลายไปเป็นไฮโดรเจนไม่กลายไปเป็นแก๊สไฮโดรเจน แต่ว่า A เนี่ยสามารถให้อิเล็กตรอนกับ H บวกได้จนมันกลายไปเป็นแก๊สไฮโดรเจน
ขนาดของ Z
แปลว่า
มีค่าเท่ากับขนาด
A เนี่ยให้อิเล็กตรอนได้ใช่ไหมคะก็คือ H บวกจะรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า A
ด้วย
A ก็เลยต้องให้มันไป ก็เลยจะได้ว่าถ้าเปรียบเทียบการรับอิเล็กตรอนหรือว่าการออกซิไดซ์
ขนาดของ Z
ถ้าดูการออกซิไดซ์
ครับ เพราะว่าขนาดของ Z มีค่าเท่ากับ square root
ก็จะได้ว่า
บวก
C สองบวกดีกว่า
y
H บวกดีกว่า A สองบวกถูก ปะ
square root x กำลังสอง บวก
ถูกปะ
y
อ่ะข้างหน้าพี่ลืมเขียนไอออนเขียนไอออนเติมให้เขาด้วย
เรา เขียน
โอเคนะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปว่าข้อนี้นะคะก็เลยตอบ ข้อที่หนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องอ่ะเอาเรามาดูวิธีการคิดใหม่ก่อนอื่นพอเราอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บพี่อยากให้น้องๆเนี่ย คิดได้เลยว่าอ๋ออย่างเงี้ยสามกับสี่ผิดเพราะว่าสามกับสี่เนี่ยมันไม่สามารถ รับอิเล็กตรอนได้อีกแล้วถูกป่ะคะเพราะว่า มันเป็นกลางแล้ว เพราะว่าเนื่องจาก A B C มันเป็นโลหะก็คือมันต้องเป็นบวกเรารับอิเล็กตรอน ก็เลยกลายเป็นกลางดังนั้น การความสามารถในการออกซิไดซ์คือความสามารถในการรับอิเล็กตรอนถ้ามันเป็นกลางมันก็จะรับอิเล็กตรอนไม่ได้แล้วเราก็ไม่เทียบกันเราก็จะเทียบอันที่มันเป็นไอออนซะเพราะว่ามันรับอิเล็กตรอนได้ถูกปะ เสร็จปุ๊บจากข้อหนึ่งเขาบอกว่า โลหะ A เนี่ยสามารถป้องกันการผุกร่อนให้โลหะ B ได้โดยวิธีแคโทดิกแปลว่า A เนี่ย A เนี่ยสามารถจ่ายอิเล็กตรอนได้ดีกว่า B ก็คือให้ให้อิเล็กตรอนแทน B เอาว่าพูดง่ายๆว่าถ้าเอา A มาวางไว้กับ B เนี่ยนะ A จะเป็นตัวที่ให้อิเล็กตรอนกับเพื่อทำปฏิกิริยาเกิดการผุกร่อนไป B ก็จะไม่ผุกร่อน ดังนั้นถ้า A จ่ายอิเล็กตรอนได้ดีกว่า B A เลยเกิดการผุกร่อนเนี่ยนะคะแปลว่า B สามารถรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า A ถูกปะณจุดนี้โอเคนะ A จ่ายได้ดีกว่าแปลว่า B ก็รับได้ดีกว่าถ้า B รับได้ดีกว่าการออกซิไดซ์ของ B ก็เลยมากกว่า A เพราะว่าความสามารถในการออกซิไดซ์คือ ความสามารถในการรับอิเล็กตรอนโอเคนะเพราะฉะนั้นข้อกอไก่เคลียร์นะก็จะได้ว่า B มากกว่า A เสร็จปุ๊บมาดูข้อขอไข่เขาบอกว่าภาชนะที่ทำจากโลหะ B เนี่ยสามารถใช้บรรจุสารละลายไอออนของ C ได้อ่ะการเวลาที่มันบรรจุสารละลายไอออนไม่ได้เพราะว่าบางทีเนี่ยไอออนบางตัว มันสามารถที่จะทำให้ภาชนะผุกร่อนแล้วก็ ไอออนของภาชนะมันก็จะไหลลงมารวมด้วย ดังนั้นการที่บอกว่ามันสามารถบรรจุได้ แปลว่า C อ่ะมันไม่สามารถทำให้ B ผุกร่อนได้ ถูกปะแปลว่า C มันไม่สามารถแย่งอิเล็กตรอนจาก B ได้ B ก็เลยไม่ผุกร่อน ถ้า C แย่งอิเล็กตรอนจาก B ไม่ได้ แปลว่า B มันรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า C ดังนั้น B ก็เลยมีการออกซิไดซ์ได้ดีกว่า C อีกเช่นกัน เราก็ได้แล้วว่า B ก็ดีกว่า C นะคะ แปลว่า B มากกว่า A แล้ว B ก็มากกว่า C ด้วย ซึ่งจากข้อคอควายเขาบอกว่า โลหะ A เนี่ยสามารถแทนที่ไฮโดรเจนอะตอมในสารละลายกรดได้ก๊าซไฮโดรเจนในขณะที่ C ไม่เกิดปฏิกิริยา แล้วก็สมมุติให้มันมี A ไฮโดรเจนอะตอมแล้วก็ C ปรากฏว่าไฮโดรเจนอะตอมเนี่ยนะคะ มันจะกลายไปเป็นแก๊สไฮโดรเจนได้ก็ต่อเมื่อ ไฮโดรเจนไอออนนะคะมันสามารถกลายเป็นแก๊สไฮโดรเจนได้ก็ต่อเมื่อมันรับอิเล็กตรอน ซึ่งมันสามารถรับอิเล็กตรอนจาก A ได้ แต่ว่ารับจาก C ไม่ได้ การที่มันรับจาก A ได้แปลว่า A ยอมให้อิเล็กตรอนกับไฮโดรเจนอะตอมจนกลายเป็น แก๊สไฮโดรเจน H บวกเนี่ยมันก็เลยรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า A เพราะว่ามันรับได้ดีกว่า A ก็เลยต้องให้มัน แต่เนื่องจาก C มันรับได้ดีกว่า H บวกใช่ไหม C มันเลยไม่ยอมให้ H บวกเพราะว่ามันรับได้ดีกว่ามันก็จะเป็นเป็นฝ่ายรับแทน มันก็เลยไม่เกิดปฏิกิริยาขึ้น แล้วก็เลยได้ว่าถ้าเราเรียงลำดับการออกซิไดซ์นะคะ จะได้ว่า C เนี่ยมากกว่า H แล้วก็มากกว่า A โอเคปะ ดังนั้นในข้อ สิบเจ็ด นี้คำตอบก็คือข้อ หนึ่ง นั่นเองคือ B มากกว่า C มากกว่า A โอเคนะคะ